สวัสดีครับ เจอกับผมลัคกี้ขึ้นบ้านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสำหรับคนที่ต้องการหางานนะครับ หางานเกาหลี ตอนนี้ ทางการเกาหลีได้เปิดรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีนะครับ เพื่อที่จะมาทำงานในภาคเกษตรและ ปศุสัตว์นะครับ คนกำลังมองหางานเกาหลีอยู่นะครับ ก็สามารถมาสมัคร ทดสอบภาษาเกาหลีก่อนนะครับ เขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกาถึง 28 พฤศจิกานะครับ เป็นเวลา 4 วันเนาะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถาม รายละเอียดดูนะครับ ที่กรุงเทพตอนนี้เปิดรับสมัครที่กรุงเทพนะครับ อาคารสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพพื้นที่เขต 3 นะครับ ถนน มิตรไมตรีนะครับ เขตดินแดงนะครับ ก็ง่ายๆคือ ไอกระทรวงแรงงานนั่นแหละครับ ง่ายๆครับ เขตดินแดงนั่นนะครับ คนไหนที่สนใจก็ ลอง เข้ามาสมัครดูนะครับเผื่อจะได้มาทำงานเกาหลีเนาะครับเนาะ รับเฉพาะผู้ชายนะครับ อายุ 18 ถึง 39 ปีนะครับ คนไหนที่ต้องการมาทำงานเกาหลี รอบเกษตรและปศุสัตว์นะครับ เกษตรและเลี้ยงสัตว์นั่นนะครับ พวกงานเกษตร พวกงานเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ เงินเดือนก็โอเคครับ ช่วงนี้มาตามกรมถูกกฎหมายดีสุดแล้วครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจเนาะ ก็ สามารถ เข้าดูรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะไอ รายละเอียดไว้ใต้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ คนไหนที่จะมาสมัครก่อนที่จะมาสมัครได้ก็ต้อง หนึ่งเราต้องไอจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกา 2564 นะครับ เป็นต้นไปเนาะ จนถึงวันเปิดรับสมัครนะครับ ต้องจองคิวก่อนนะครับ ถึงจะไปสมัครได้ไม่ใช่ว่า จู่ๆเราไปสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป ให้นะครับว่า เบอร์โทรศัพท์หรือไม่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถาม เกี่ยวกับรายละเอียดเอกสารนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิป กับพวกเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้ามาดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ ผมก็ขอจบคลิปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ ว่าเป็นคลิปสั้นครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และคลิกขึ้นบ้านหน่อยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ